สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยามบ่ายนะคะ ก็มาพบกับแนนนะคะ แนนฝ่ายขายของฟอร์ดแพร่นะคะ วันนี้นะคะนี่นะคะ วันนี้จะมาแนะนำในตัวของกระบะสี่ประตูนะคะ กระบะสี่ประตูก็จะของเราก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนเกียร์ธรรมดาของเราราคาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้ของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ กระจังหน้ารังผึ้งแบบนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ฟอร์ดอยู่ตรงกลางนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกหน้านะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้ก็จะเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดค่ะ แม็กอันลอยลมดำนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแนนก็จะแนะนำในตัวของสิบตัวเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ สองจุดสอง นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ หก สปีดค่ะ ตัวนี้นะคะอ่าออปชันมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมาแนะนำ เพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้อย่างเช่นตัวเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน นะคะ ตัวนี้ได้มาเลยค่ะ ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกหน้าค่ะ มาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ เห็นชัดเจนเลยค่ะ เวลาเลี้ยวนะคะ มาจะมีไฟกระพริบอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า มือจับนะคะ มือจับก็สีดำนะคะ สีดำ แล้วก็มาพร้อมกับบันไดข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นเป็นสีเทานะคะ สีเทา ออกแนวคลาสสิกนิดนึง อ่า ภายในนะคะ มีแอร์แบ็ก แอร์แบ็กคู่หน้าเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้หกสปีดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีตัวนี้หน้าของเรามีระบบ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะคะ มีให้ตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ให้เลย แต่ถ้าเป็น ของ Ford นะคะ พิเศษจริงๆรุ่นนี้ ออปชั่นจัดเต็ม สัญลักษณ์ เอ็กซ์ แอล ที พร้อมกับกันชนด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ ค่ะ ตัวนี้นะคะ สวยค่ะ สีนี้สวยนะคะ สี สีเทาค่ะ สีเทาดำค่ะ ตัวนี้นะคะ ของเราฟังก์ชันภายในตัวรถมีอะไรบ้างนะคะ ของเราตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง ค่ะ ได้เบาะหนังด้วยนะคะ โอ้เย็บตะเข็บอย่างดีเลยค่ะ เป็นเบาะหนัง มาพร้อมกับพวงมาลัยพุ่มหนังด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีระบบ Cruise Control นะคะ ก็คือระบบควบคุมความเร็วนะคะ เวลาลูกค้าวิ่งทางไกลแนะนำใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะ เล่นตั้งค่าตรงนี้ได้เลยค่ะ เร็วความเร็วคงที่อยู่ที่ แปดสิบ หรือร้อยอย่างนี้ค่ะ เลือกได้เลยค่ะ นี่เน้นความสะดวกสบายให้ผู้ขับขี่ด้วยนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะมี ในส่วนของระบบออโต้ไฟหน้าเปิดปิดออโต้พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ เพียงแค่หมุนนี่ค่ะ หมุนปุ่มนี้ มาอยู่สัญลักษณ์ A เนี่ยนะคะ หลอดไฟแล้วก็ A นะคะ ตัวนี้จะจะเป็นระบบอัตโนมัติให้เลยนะคะ อ่า รุ่นนี้มีที่พับกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ ของ Ford เรานะคะ แล้วในส่วนของกระจกมองหลังตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นระบบตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วยค่ะเห็นไหมคะ คุ้มราคาจริงๆกับรุ่นนี้นะคะ สี่ประตู เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้และก็เกียร์ธรรมดาค่ะ มีออปชั่นเหมือนกันค่ะ อ่า นี่ค่ะ ทุกอย่างจะเป็นระบบไฟฟ้าหมดนะคะ พวงมาลัยมาเบามากค่ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับพิเศษนะคะ แคมเปญพิเศษณตอนนี้รุ่นนี้นะคะ สี่ประตู เอ็กซ์ แอล ที ไม่ว่าจะเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้นะคะ แนนจัดโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ งวดเลยค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าสนใจแบบไม่อยากเสียดอกเบี้ยค่ะ รีบทักมาเลย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือนนะคะ ห้า ปีค่ะ จัดให้เลยค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลูกค้าใดสนใจก็สอบถามทักแชทไหนมาได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ นะคะ หรือว่าทักแนนมาโดยตรง โทรหาแนนโดยตรงเลยก็ได้นะคะ รุ่นนี้ค่ะ จัดโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือนค่ะ โห ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีชุดแต่งปกติรอบคันให้ด้วยนะคะ ฟิล์มกับป้ายพื้นไลเนอร์ค่ะ แถมให้ค่ะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเนาะ จ่ายแค่เงินดาวค่ะลูกค้า แล้วก็จัดโปร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปอีกค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปอีก คุ้มสุดๆ คุ้มราคาตัวนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจฟอร์ดแพร่ด้วยนะคะค่ะ อยากทดลองขับก็บอกแนนได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ทดลองขับได้เลยค่ะ มีหลายสีค่ะรุ่นนี้นะคะ ชอบสีไหนก็ แจ้งได้ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจฟอร์ดแพร่นะคะ ขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ